สวัสดีครับพี่ป๊อปปี้สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ บ่ได้หายครับบ่ได้หาย พามาชมบรรยากาศข้างบ่อนะครับ บ่ได้ตกปลาครับมื้อนี้ฝนมัน เพิ่งจะตกไปนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ฝนที่ตกแล้วนะครับ ทางไหนเนาะที่ตกนะครับ แต่ว่าทางกรุงเทพนี่ แถวเคยวนอยู่กะ เพิ่งหยุดตกไปเมื่อวานเนาะครับ เอ้ยเพิ่งหยุดตกไปเมื่อเช้านี้เนาะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมี ลิ่นๆจักหน่อยเนาะครับ ขอบคุณเด้อพี่ป๊อปปี้นะครับ สวัสดี2 ล้านดวงใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี4 ล้านดวงใจนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์สดเปิดการมองเห็นนะครับ ไลฟ์สด เปิดการมองเห็นจังหน่อยเนาะครับ สวัสดี9 ล้านดวงใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี9 ล้านดวงใจนะครับ วันนี้ก็ มาขุดไส้เดือนนะครับขุดไส้เดือนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ จะไปตกปลา บ่อเมานะครับ พรุ่งนี้จะไปตกปลาบ่อเมานะครับ ไปลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวจะไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปมาให้ได้รับชมนะครับ ทีแรกก็ว่าจะไปวันนี้นะครับ พอดี แม่บ้านทำงานนะครับ เลยไม่ได้ไป ก็จะไปกันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับ ว่าจะหมานปลาหรือเปล่านะครับ จะได้ปลาสักกี่ตัวนะครับ ขอบคุณ 19 ท่านนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ กดไลค์และกดแชร์และก็ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้เขยอุบลคนนครพนมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีส่งหลานดวงใจนะครับ